But if you close your eyes,
สวัสดี
และคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองช่วยออกมาแสดงบทบาท
เฮ้ย bildbatle
และร่วมกดดันพระธรรมชโย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ให้เข้ามอบตัวสู่กระบวนการยุติธรรม
จะจะเริ่มแล้วสอน
เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหากระทบกระทั่ง
อันจะเริ่มแล้วนะ
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาทางสำนักงานพระพุทธศาสนานะคะจะเข้ามาร่วมดำเนินการด้วยแต่
สอนจะเริ่มแล้ว
ดี เอส ไอ มองว่ายังไม่มากพอจึงจำเป็นต้องเรียกร้องให้ออกมาแสดงบทบาทผู้ปกครองทาง
เริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้ว
ศาสนาให้มากกว่านี้ค่ะ
จะเริ่มแล้ว
โดยตนคาดหวังว่านายสุวพันธ์ในฐานะที่เคย
ที่กดอะไรอยู่
น่าตื่นเต้นไหมเนี่ย
กำกับดูแลทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาก่อน
สี่สามสองหนึ่ง
จะสามารถประสานความร่วมมือเพื่อให้พระธรรมชโยนั้นได้เข้ามอบตัว
เครื่องบินรบ
ส่วนกรณีของนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกวัดพระธรรมกาย
มันเป็นอะไรที่ โซกูดมาก
ที่ได้ถูกออกหมายจับในความผิดฐานยุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่อและมีข่าวนะคะว่าตอนนี้ได้หลบหนีไปยังต่างประเทศแล้ว
อือหือ กระจก
ดี เอส ไอ ก็คงอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่พบข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศ
มันมีไม้ด้วย
รหัสอะไรอ่ะ
และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครพบเห็น
หนึ่งสี่ตัว
หนึ่งสี่ตัวเลยเหรอ
นายองอาจตั้งแต่ถูกออกหมายจับ ขณะที่นายไพบูลย์นิติตะวันนะคะอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและ
รหัสไวไฟเลย
ใช่เหรอ
มาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช
อ๋อ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหกห้าสี่
กล่าวถึงกรณีพระธรรมชโยพระผู้ช่วยและศิษย์นับสิบคนรวมทั้งวัดพระธรรมกายเครือข่ายวัดที่ดังอยู่ทั่วทั้งประเทศกำลังถูกดำเนินคดีต่างๆเกือบ
โอ้โห แดง
ได้ปะ
ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบคดีค่ะ
แดงตัวร่วง
เมื่อก่อนหน้าเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เชื่อมต่อเชื่อมต่อเชื่อมต่อเออ
พระธรรมชโยยังมีคดีเพียงคดีเดียวที่ถูกกล่าวหาโดย ดี เอส ไอ ก็คือการทำผิดรับของโจรและฟอกเงิน เมื่อพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
เอ๊
ดี เอส ไอ ได้ยื่นคำร้องขอหมายจับครั้งที่สอง
เครื่องบินรบ เดี๋ยวก็เป็นรูปเป็นทรงละสอนเครื่องบินรบพี่โหดปะล่ะ
เมื่อวันที่ สิบแปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โหดปะล่ะ
โดยศาลอาญานะคะมีคำสั่งให้ออกหมายจับพระธรรมชโย
เอายานสตาร์วอร์เลย
ซึ่งพนักงานสอบสวน ดีเอสไอ ได้แจ้งให้พระธรรมชโยมาเข้าพบ
ยานสตาร์วอร์ใครทำได้สอน
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาภายในวันที่
สอนทำได้อะสอน
ยี่สิบหก พฤษภาคม แต่ไม่ยอมเข้ามอบตัวสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
ไปกู้มัน
นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นหายนะของอาณาจักรธรรมกายค่ะ
โอเคได้แล้ว
โดยถ้าหากพระธรรมชโยเลือกเส้นทางใช้สิทธิ์ต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมมอบตัวตั้งแต่ตอนนั้นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและให้ทีมทนายใช้แง่มุมกฎหมายต่อสู้ทุกประเด็นตั้งแต่ชั้น ดี เอส ไอ จนถึงชั้นอัยการคดีคงจะจำกัดอยู่ในคดีเดียวเท่านั้นและเชื่อว่าจนถึงปัจจุบันนะคะอัยการอาจจะยังไม่ถึงขั้นสั่งฟ้องคดีก็เป็นได้ แต่ในเมื่อพระธรรมชโยเลือกทางผิดกลับดื้อรั้นทำตัวอยู่เหนือกฎหมายท้าทายอำนาจของรัฐใช้กฎหมู่เหนือกฎหมาย
รู้ไหมพี่ผมมีเกมแอสซัสซินแล้ว
จนมีหมายจับเพิ่มขึ้นเกือบสิบหมายจากคดีเดียวก็เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคดี
แอสซัสซิน
ดังนั้นเชื่อว่าอีกไม่นานค่ะณวันและเวลา
อะไรกันเยอะไปหมดแล้ว
โอ้โหเครื่องบินรบ
ใดเวลาหนึ่ง ประชาชนก็จะทราบข่าวการบุกเข้าจับกุมพระธรรมชโยอย่างกระทันหันก็
ทำไมมันโหดอย่างนี้
อะไรโหดนะพี่
จะเป็นจุดจบความยิ่งใหญ่ของพระธรรมชโยรวมถึงอาณาจักรธรรมกาย
เครื่องบินรบ
แล้วมันมีปืน
ที่จะมาถึงในวันนั้นเช่นเดียวกันค่ะ
นี่เกมโคตรคลาสสิกเลยนะพี่
ช่วงนี้จะพาไปติดตาม
เกม
เปิด
ปฏิบัติการ
อะไรอะ
ทันไหม
นะครับในการปราบปรามยาเสพติดของเจ้าหน้าที่รัฐครั้งนี้เกิดขึ้นที่เขตกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อตำรวจจาก
โอ้โห ระดับพี่แล้ว
เอาภาคใหม่หรือ
บกตแปดครับ
มันคือเกมอะไร
ภาคเก่า
สามารถจับกับแก๊งค้ายาบ้า
มัน เอาเกมภาคเก่าหรือภาคใหม่ดีพี่
ได้ภายในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขา
แล้วแต่
เอาภาคเก่าแล้วกัน
ราชบูรณะนะครับในขณะที่กำลังเลียงในขณะที่กำลังลำเลียงขนยาเสพติดในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
เฮ้ย นี่มัน แล้วมัน แล้วมันช่วยอะไร
หลังจากตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดได้รับแจ้งจากสายลับว่ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนัดหมายซื้อขายอาวุธปืนเพื่อใช้คุ้มกันการส่งมอบยาเสพติดในช่วง
แม็กเหรอ ก็แค่ ที่อันนี้เล่นตู้
เหนื่อยแล้วนะ
เทศกาลปีใหม่ที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชบูรณะ
แม็กแม็
จึงได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กแม็ก
อะไรคือแน็ก
จำนวนหนึ่งพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่
ฮะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษทำการสืบสวน
อะไรคือแน็ก
แม็ก
จับกุม
เนี่ย
เมื่อไปถึงที่หมายกลุ่มคนร้ายก็ไหวตัว
แม็ก
มีการรีบส่งมอบอาวุธปืนให้กับลูกค้าซึ่งเป็นเครือข่ายกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
เปิดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย จีเอเล่น
อ่า
นะครับ
ในนี้ได้ด้วย
เบื้องต้นนั้นสามารถจับกลุ่มนายพิสารกุมพัฒน์ผู้ต้องหาได้พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งครับ
พีสาม เล่นในนี้ได้ด้วย เฮ้ย นี่เล่นในนี้ได้ด้วยพีสาม
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาก็รับ
ใช่เหรอ
ใช่
สารภาพนะครับว่า
เราเล่นไม่ใช่
ร่วมกันกับพวกที่หลบหนีไปได้ นำอาวุธปืนมาส่งมอบให้กับลูกค้ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดบริเวณดังกล่าวโดยการซื้อขายกันนั้นมักจะแลกเปลี่ยนกันด้วยยาเสพติดหรือโอนเงินเข้าบัญชีแต่ครั้งนี้เพื่อนที่มาด้วยไหวตัวทันขับรถหลบหนีไปได้ส่วนตัวเขาหลบหนีไม่ทันจึงถูกจับกุมพร้อมกับของกลางยาบ้านะครับ
บอกลูกบอกนะ และ มา เอา แค่นี้ก็ ได้
เฮ้ย
ทางนี้ผู้ต้องหาและหัวหน้าแก๊งที่หลบหนีไปได้
ที่นั่งอยู่ไหน
เอาภาคเก่าเลย
มักจะมีพฤติกรรมในการ
ช่างมันเถอะ
อ่า
ขายอาวุธปืนผ่านทางเฟซบุ๊ก
โอ้ my god อีกหนึ่งนาที
ให้กับกลุ่มที่ทำธุรกิจสีดำรวมไปถึงกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเพื่อใช้ในการป้องกันตัว
มันไม่กลัว
ขณะส่งมอบยาเสพติด โดยให้ผู้ซื้อโอนเงินเข้าบัญชีก่อนจากนั้นจะมีการนำอาวุธปืนไปส่งมอบให้หรือใช้ยาเสพติดแทนเงินในการซื้อขายซึ่งตำรวจนั้นกำลังติดตามตัวหัวหน้าแก๊งที่หลบหนีมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดครับ
อ่า
ไปดูเรื่องของการจุดพลุแฟลร์นะคะในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup รอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยและอินโดนีเซียนะคะความคืบหน้าล่าสุดในขณะนี้นะคะกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์นะคะก็ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วสามรายค่ะ
เรื่องนี้
พันตำรวจเอกธรายุทธจุนวัฒน์นะคะผู้กำกับการตำรวจนครบาล
เฮ้ยลืมทำปีกแล้วใครมาวาง creeper เนี่ย
ฮะ
หัวหมากได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีจุดพลุแฟลร์
ไหน creeper อ่ะ
ในการแข่งขันการฟุตบอล
พี่โดนระเบิดตุ้มแน่
ใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup รอบชิงชนะเลิศนะคะระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซีย
แต่ขวดรถหายไปไหน
อ่าเครื่องบินปีกหัก
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะระบุว่าล่าสุดในขณะนี้ยังคงมีผู้ต้องหาตามหมายจับเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวนะคะคือนายประพ
โอ้ นี่มันอะไรกัน มีรองเท้าที่
เดินไหน
จน์ปานโพทองอายุ สามสิบแปด ปีซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงพระนครเหนือฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญข่มเหงและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเท่านั้นค่ะ
ปีหนึ่งเก้าเก้าห้าครับเกมนี้
อ๋อ
ส่วนผู้ที่ออกหมายเรียกนะคะก็ได้ทยอยเดินทางเข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
นี่ของพี่โหดปะล่ะ <laughs> เครื่องบินปีก
แค่นี้ฉันก็
แต่ยังไม่
หัก
รู้แล้ว
ครบถ้วนเนื่องจากว่าบางส่วนนั้นนะคะอาศัยอยู่ในต่างจังหวัด
เฮ้ยมี creeper อยู่ด้านหลัง
ไม่รู้ว่ามันมีคนมาแกล้งพี่
จึงต้องอาศัยระยะเวลาค่ะ
ก็เท่ดิ
ขณะเดียวกันในจำนวนนี้นะคะพนักงานสอบสวนได้นัดขณะพยานในช่วงดึกเพราะต้องรอหลังเลิกงานของ
ก็เหมือน creeper มันระเบิดอะ ขอให้พี่เป็นคนแรก
ด่าน
พยานค่ะเป็น
ด้วย
อะไรเนี่ย
ชายหนึ่งคนและหญิงอีกหนึ่งคน
มันคืออะไร
ข้อมูลที่ได้จากพยานนะคะทำให้
อ้าว
ที่เบอร์ลูกเหรอ
ตำรวจทราบว่าได้มีการจองตั๋วกับเว็บไซต์ขายตั๋วแห่งหนึ่งค่ะ
ด่านอะไรเนี่ย มันขึ้นมาได้ด้วย
เนี่ย
เมื่อถึงเวลาก็เข้ามายังโซน เอสหนึ่ง
อยากดูของคนอื่น
แต่ตอนนั้นนะคะก็ไม่ทราบว่าใครเป็นใครเพราะว่าแต่ละคนนั้นปิดหน้าปิดตากันหมด
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เท่ เดี๋ยว
มาก็
เอ๊ะของพี่แล้ว
โดยที่ห้องนำหนึ่งศูนย์นะคะจึงได้พบเห็นการจุดพลุแฟร์ค่ะตอนนั้นก็มีกลุ่มควันคละคลุ้งเต็มไปหมดจนไม่เห็นว่าใครเป็นใคร
นี่เหรอ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ประสานไปยังเว็บไซต์ขายตั๋วเพื่อขอข้อมูลคนซื้อตั๋วโซนเอสหนึ่ง
กดแบบปุ่มยังไม่เป็นยังให้กดแบบนี้
มาประกอบสำนวนค่ะ
ดีจริง
โดยการให้ข้อมูลดังกล่าวนั้นถือว่าเป็น
ฮัลโหล
เฮ้ย มีแต่คนให้สีเหลืองพี่
ประโยชน์ต่อสำนวนแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
อ้าวย่าโทรมาแล้วไม่พูดตอนเดินล่ะ
ในสัปดาห์หน้า เตรียมออก
โอ
โอ้พี่ก็ไม่รู้
้
เอกการเข้าให้ข้อมูลอีกหนึ่งชุดแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียด
เหมือนกัน
เอาตังค์มาเลยปะ
ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อุตส่าห์เดิน
<laughs>
เรืองศักดิ์มหา
สอน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เออ
ของเก่า
ยืนยันนะ
ไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สอนป่าด้วยแม่รู้ว่า
ซุปเปอร์ปุ๊บ
เสีย
กด
โอ้ my
กด
แต่
god
นี่แป๊บเดียวก็ลืม
เออแป๊บเดียวจริง
เออใช้ได้ใช้ได้เลย
เมื่อวานหมวยกดฝั่งขวาไปกดฝั่งซ้ายรับอยู่นั่นแหละ
ใช้ไม่ได้
ปิด
ไม่ใช้ได้แน่
อ้าวแล้วเวลา
ยังคง
ก็เวลาวางสายก็ต้องปิดถูก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออให้อันนี้
แล้ว ขา
ฮ่า
ดีกว่า
ออกมันก็ต้องฝั่งฝั่ง
ฮ่า ฮ่
ไม่วันนี้รับ
อื่น
แก่
ยัง
ก็ไปกดปิด
ฮ่
<laughs> ทำไมเราให้
แม่ไปกดปิด
า
มันถึงโทรไปสองรอบไง
ฮ่า
ก็ที่แรก
หัวเราะอะไร
Legendary
ขวาใช่ไหม
นักหนา
Legendary
แล้วนึกขึ้นได้
โอ้โห
ก็กดซ้าย
อะไรวะเนี่ย
ไม่ทำ
อะไรอ่ะ
สอนเป็นสิบรอบ
อะไร
ไม่เอาแล้วลูก
มันคืออะไร
นี้นี่เองเด็กเรียนข้างล่าง
ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่นั่นเลย
ครอบครัวนั้น
อะไร
ดูแลคุณบารสี
What is this
เป็นศพอนาถาและก็ส่งให้ครอบครัวนั้นได้รับความเสีย
ฮ่าฮ่าอยู่นั่นเลย
มีเครื่องบินด้วย
หายครับ หลังจากที่ดาราอาวุโสชื่อดังบารสีหน้าบางช้าง
โอ้ อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้นี่มันเฮลิคอปเตอร์
เออ ยิงกระสุนด้วยนะ
นี่มันเฮลิคอปเตอร์
ของเทศบาล
เฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ
เมืองเชียงใหม่
โอ้โห
ช่วยเหลือของการจัดซื้อโลงศพ
เวอร์ คาราละลาย
และการ ฌาปนกิจศพให้หลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวว่าทางครอบครัว
เฮ้ยฟ้า
พี่ได้ที่อะไร
ไม่ติดอันดับ
นายนิติเสริมพันธศักดิ์
มี creeper อีกแล้ว
ของบารสีก็
อ้าวตะกี้ทำไมของพี่ได้ที่หนึ่ง
เอ้า
ทำไมมันทำไมมันเป็นของพี่อ่ะ
เป็นอย่างมาก
อ้าวหรือว่าของพี่
คุณยายซึ่งขอยืนยันนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นจะคอยผลัดเปลี่ยนกัน
เอ้ยอันนี้อันแรกเลย อันแรก
ไม่ได้มีการทอดทิ้ง
ถูกแล้วเออตาหนึ่งเอ๊ะต่อไปก็จะไปเล่นเกมอื่น เอ้ยไม่ใช่ เล่น มินิเกมอื่นดีกว่า
เล่นอะไร
คิด bildbatle อุ้ย
อะไรนะ เล่นอะไรนะ
แต่หน้าตาไม่สวย
เล่นอะไรนะ
คิด bildbatle
ใส่สีดำไม่รู้เลย
เล่นเรสตอนเนี่ยนะ
ว้า
จะไปสู้กับเรสตอนเอา
ถ้าใส่สีดำไม่เป็นขนาดนี้
เอ้าสวัสดีทุกคน
ตัวก็ดำ
ที่หน้าเราเองเราเล่น
ใจก็ดำ
พี่ใส่หน้าดีใส่หน้า
<laughs> ดูดิ
เอา
อะไรอะ
เอา
คอมพิวเตอร์ เออ
เอาไปเถอะเดี๋ยวจิ้มเจ้มหายไม่รู้เรื่อง
เคยคิดจะเรียนรู้ไหม คนอื่นเขาเล่นนู่นแล้วเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
ไม่บุ๊กกับเขาอะ
นี่แค่กดโทรศัพท์ยังกดไม่ออก
เออโอ้
เขาใช้เบอร์บ้านใครไม่โทรทำไม
เห็นปะ
เป็นไรสาม
เอาตูดทำไม
พันตูดแล้วเนี่ยจะมีอะไรอ่ะ น้อยๆหน่อยอายุกูไม่เน่านะ
น่าดูยัง ไอ้ใหญ่ยังเหม็นเลย
อะไรตดก็ไม่ได้ตดบ้าเปล่า
ปากเหม็นป่ะ
Press start.